อธิษฐานไว้เลาประสบความสำเร็จอยู่เดะ
ครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามาบึงแก่นนครสิพาขี่รถรอบบึงเบิงพาพ่อใหญ่เราขี่รอบบึง นะครับเบิงทัศนียภาพจักรอบหนึ่งก่อน
หนักคักเนาะ
นะ
โอ้ก็หนักคัก
อันนี้เฮาออกจากวัดนะครับออกจากวัดหนองแวงเจดีย์เก่าสั่น อันนี้ก็สิ
อธิษฐานนั่นนั่นหล่นโยกแวงขึ้นให้ขึ้นมนนี่ไม่พอ
ขี่รถอ้อมเลยครับพี่น้อง
อืม
โอ้ยงึดงึดงึด งึดยกแวง
ของข่อยก็ยก
ขี่รถอ้อม
พ่ออยู่นี่ล่ะบ่ขึ้น
โอ้อันนี้แวง
พี่น้องเห็น
อืมประตูมุมทางข้างมุมทางข้าง
มุมภาพดีๆ
อืม
ยกเบาขึ้นนนนี่เนาะ
เบาเวิงได้นั่นล่ะ
อืม อืม
ทางที่สองยกลงไป
อืม
ทางนี้ก็บ่ขึ้น <laughs> ขึ้นพออยู่อยู่นี่
เบิดแฮงจนนิ้วสิหัก
เอาเบิ้งบัดนี้
งึดคัก
นี่คือบริเวณรอบบึงนะพี่น้องเด้อ ตอนนี้อยู่ทางด้านทั้งทิศใต้ครับ
นี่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 บ่เนี่ย
ทั้งทิศใต้ทั้งทิศใต้ตอนนี้
ทิศใต้ของบึง
ของบึงนะครับ
นั่นน่ะไดโนเสาร์
ตรง เอ่อ มองนี้เขาสีเอิ้นว่าเอียงวะศาลเอียงวะ ทั้งบ้านนนนนท่านไหมพี่น้อง มุมทั้งทิศ ทิศใต้นะครับโอ้ศาลเจ้าแม่สองนางครับนี่ครับนี่ครับศาลเจ้าแม่สองนางนะครับนี่ นะครับตรงศาลเดี๋ยวชี้ชี้รอบเบิ้งจักรอบซะกัน นะครับ เบิ้งวิวไปพี่น้องเลยเห็นว่าเราพระยิสอเจ้า
เห็นบุญงามเบิ่ง
โอ้งามเบิ้งสิเบ้ย
เอ้ยงาม สวยหรูหาเบิ่งได้ยากพร้อม
งาม เออหาเบิ้งได้ยากความเต็ม
แม่นคันบ่มาพี่ก็บ่เห็นแหม
เห็นว่าพี่ก็บ่เห็น
เออก็จะว่าหาเบิ่งได้ยากอยู่บ้านเฮาบ่มีเด้กาฬสินธุ์
อืม อืม
อีหล่าเบิ่งเด้อ
อ่าเมีย
อืม
ที่
เห็นกับซ้ำผัวเห็น
ตรงศาลเจ้าแม่สองนางครับตอนนี้
ที่รักจ๋าเบิ่งเด้อที่รักจ๋า
โอ้ยที่รักจ๋าเบิ่งเด้อเพิ่นเด้อ
เบิ่งเด้อหุ่นงามเด้หาเบิ่งได้ยากบ้านเฮาบ่มีเด้
ศาลเจ้าแม่สองนางครับพี่น้องครับ
อืมเข้าประตูนี้ก็ได้นี่นี่ประตูนี้
ประตูทางนี้ก็ได้เดี๋ยวเขาจะมาจอดรถตรงนี้ เดี๋ยวพาเรารอบรอบเบิ่งซะกัน เขาอยู่ฝั่งตะเวนออกนะครับตอนนี้ฝั่งตะเวนออกบึงนะครับ โอ้เห็นบึงครับพี่น้อง
ว่ามันเมียงน้อยๆเนี่ยกับขอนแก่นนี่เนาะ
อันนี้แหละครับว่าบึงแก่นนคร
เมืองหลวง เมืองหลวงของภาคอีสาน
ร้องเพลงเกี่ยวกับบึงแก่นนครได้บ่แก่นนครเพลง
เมียงขอนแก่น
ร้องเพลงขอนแก่นมีไหมเป็นขอนลงด้วยพ่อใหญ่ ก็ร้องมาเนี่ย
อีสานที่รัก
อีสานที่รักร้องมาเนี่ยร้องเอาหน่อยมา
โอ้ย
ครับก็ไม่ฟังเนี่ยพาขี่รถเบิ่งนี่ไดโนเสาร์นี่ไดโนเสาร์ใหญ่เห็นบ่นั่นน่ะ
อืม
เห็นแตะข้อมันเกียงเด้งอยู่ไหนบ่
เห็นบ่พุ่นน่ะตัวบักใหญ่หนึ่งเห็นบ่พุ่นน่ะ
ว่าน่ะ ไดโนเสาร์ใหญ่เห็นบ่
โอ้โอละนะเพลินใจเมื่อไปอีส
สวน
สวนล้อเกวียน
าน
เอ่อสวนล้อเกวียน
พบชมจึงชมผลผ่านเที่ยวแดนอีสานแห่งนี้ ออกจากเมืองกรุง
ร้องนึกเต็มเต็มเสียงนี้ร้องเพลงก็ได้
มุ่งเลยสระบุร
เอีอ
อำเภอเสาไห้หรือนี่
อืม
มีเสาร้องไห้ยิ่งลือ
อื ม
ราชสีมาช่างงามจับตาจับใจ ผู้คนที่เขารักใคร ที่สมใจหมายมันก็คือ โอ้ขอนแก่นเอ๋ยที่เคยหมายมั่นก็คือ กล่าวนิยมชมชื่อ รักเรือระรั่วหัวใจ
อืม
เมืองขอนแก่น เขาว่าแก่นไม้เป็นขอน
เขาว่าแก่นไม้เป็นคอน
มีสาวงามสาวอ่อนสุขซ่อนความรักเอาไว้ โอกาลสินธุ์รักลินจนแทบหมดใจ ร้อยเอ็ดช่างมีความหมาย เหนี่ยวใจรักใครใฝ่ฝัน โอโอละเนออุบลสกลนครน้องกาน้องคายจุดใจสันอ่อน อุดรซ่อนรักผูกพัน
อืม
โอมบุรีรัมย์สังจำใจอยู่เนิ่นนาน ไม่เคยลืมพ้นผ่านนานแดนอีสานเจ้าเอ
อื่
ย
มน่ะ แล้วเก่งแต่ว่าเออร้องเพลงก็เป็น
ม่วนมาก
อันนี้อันนี้ยี่ล้อที่เจ้ามาเมื่อนั้นนี่ไงมองศาลที่ว่า
บ่
เจ้าว่าสิมาเมื่อเขาแจกข้าวสารน่ะแหม
เออ
อยู่ฟังทั้งวัดเพียวัดจีนเพีย ศาลเจ้า ตรงนี้มันจะเป็นสวนสองร้อยปีบอกคุณพี่
พอดี พอดีตัดหนวดแล้วใหม่เมื่อคืนนี่โอ้ย
อืม อันนี้ที่เป็นอัน เดี๋ยวเบิ่งกัน วัด วัดจีนเห็นไหม
อืม
ตรงนี้เป็นฮอร์โมนมั่ง
นี่โฮมมูลมั่ง
มันเข้าไปในหันนะ
ทางในนะครับพี่น้องนะโฮม
เราจะถึงฮอร์โมนมั่ง
สวนสาธารณะขอนแก่นนะครับเทศบาลนครนะครับนะ
เข้าไปในหัน
มันสิเป็นห้องมูลมั่งต่างๆ
เป็นห้อง ประวัติของขอนแก่นมี ประวัติความเป็นมามีสิ่งของเครื่องใช้ โบราณโบราณเต็มอยู่ในหัน
โฮงมูลมังขอนแก่นเนี่ยเขาเอิ้นโฮงมูลมังขอนแก่น
อืม
เอ้พารอบบึงเลยแบบ พารอบบึงอันนี้อยู่ฝั่งทางทิศเหนือครับตอนนี้ อ่าแบงค์ชาติ
แบ่งชาติแบ่งมาตั้งไหม
นะครับ แบงค์ชาติใหม่ อ่าสภาพเบิ่งวิวเบิ่งหยังไป โอ้ พาคนตาบ่ดีมาเบิ่งมาเที่ยวคักอยู่เด้พี่น้อง
อ๋อเที่ยวคักแต่ซ้ำได้เห็นละบ่เห็นก็ได้
ดีใจคือเก่าติ
ดีใจคือเก่านั่นละได้มา
โอ้ที่เป็นซั่นติว่า
แม่น
ฟังนี่จะเป็นตึกนะครับจักหน่อยอยู่นะครับช่วงไอ้หม่อง ขาย <coughs> ของที่ระทึกระทึกหม่องร้านต่างๆนะครับ หม่องออกกำลังกายอันนี้ก็เป็นวัดเด้ฟังฟังทั้ง
เขาเจ้าจัดอันงานลอยกระทงเขาเจ้าก็สิหม้องนี้ล่ะจัดสงกรานต์ก็ตรงนี้ล่ะ
จัดงานต่างๆอยู่นี่
เวทีหมอหลอกหมอลำ
ฟังทั้ง
อันนี้อันนี้เป็น
ก็สิอยู่นี่
ทีวีเก่านะครับท่านนี้
ตลาดนัดคน เป็นหยัง
มันเป็นหม้องหม้องจัดงานนี่แหมจั่งงาน
งานหยังต่างๆ
จ้างานต่างต่างก็สิมีเวทีตั้งนี่ก็แสดงนี่ล่ะแต่เวทีหมอลำก็อยู่นี่ล่ะ
งาน งานใหม่ก็อยู่นี่บ่
บ่หลีงานไหมก็อยู่ศาลากลางพุ่นตัวพ่อ
บ่ค่ะ
โอ้
อันนี้หมายถึงเวลาประเพณีสงกรานต์จั่งซี้แหมก็มี
เออเออเข้าใจ
การแสดงของนักแสดงเขาก็สิตั้งเวทีนี้เขาก็สิมาออกร้านขายของอยู่นี่
ว่างบ่น้องนี่บ่ในเครื่องบ่ในใกล้สิฮอดอยู่เด้นี่
กว้างก็
เออ
อันนี้รอบที่สองเลยบัดนี้
ยังไม่ครบรอบนะครับ
น้องอยู่ข้างซ้ายบ่
น้องอยู่ข้างซ้ายมือครับ
โอ้คิดว่ามันสิอยู่ข้างซ้ายอยู่
ซ้าย มันเป็นเย็นๆมาบอกคือจังไดคือหู
จักมันเป็นจั่งใดล่ะ
เออเป็นจังไดบุติ อืม ยามมื้อคืนก็สิมีซุมบ่มีบ้านมานอนเล่นอยู่นำหมู่นี้ล่ะพ่อเอ้ย
อ่าไอ้คนอย่างเรามันเป็นคนไม่มีบ้าน
อืม
ค่ำแล้วจะนอนไหนก็นอนได้
นี่นะครับ
ขออย่างเดียว
เอาประตูนี้ก็ได้
เอาประตูนี้แล้วเนาะ
อย่านอน
ประตูนี้มันก็สิได้ย่างไปสะพาน
อยู่ใกล้คนหลายใจก็แล้วกัน <laughs>
อ่าถือว่า รอบบึงพอดีนะครับพระพ่อใหญ่แล้วรอบบึงพอดี
เออ
นั่นก็หม้องวัดเราออกมานะ
นี่ก็วัด วัดตรงตรงนี้วัดกลางตรงนี้เมื่อกี้วัดหนองแวงนะครับ
อืม
อ่า อันนี้วัดกลางวัดกลาง
วัด วัดคือสิอยู่ข้างขวามือเนาะ
แม่นครับวัดกลางครับวัดกลาง
อ๋อ
อันบ่ได้ฮอดรอบวัดพ่อใหญ่บ่ได้ครบรอบ วัดกลางนะครับงามคือกันในวัดกลางนี่ก็ได้เจดีย์งามคือกันเลย เดี๋ยวจะพามาไหว้
โรงเรียนหนังสือจ้ะ
วัดวัดนี่เพิ่นวัดพระเรียนหนังสือติ
แม่นวัดเรียนหนังสือของคุณพระ
อื
คุณเณร
ม เอาผมทั้งฟังน้องเพิ่นว่านี่ เจดีย์เก่าสัตว์เฮาอยู่ทางหน้าไว้
หลวงปู่อันใดสันเพิ่นนอน เพิ่นเอาไว้ไหนหั่น
หลวงปู่ที่เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองแวง
เพิ่นเพิ่นเอาไว้โดนแล้วบ่
จักผมบ่มาจักเทื่อ
เอามัน
บึงแก่นนครเนี่ยรอบบึงแก่นนคร
เนี่ย บึงแก่นนคร
อืม
เจ้าไปซ่องเบิ่งเป็นจั่งใดนะ
โอ้นอนคือคนธรรมดาแหล้วแต่ว่า
โลงแก้ว
ดำก็มันก็เนาะ ผิวพรรณก็ได้
วัดกลางมาแล้วก็จะมาวัดหนองแวงวัดเจดีย์เก้าชั้นนะครับ
คือคนนอนหลับเนี่ย
ยังมาแรงคนออกกำลังกายหลาย
อะไรอืม
เจ้าก็มาถาก ให้งามๆสาเลี้ยงเพิ่นเพิ่นให้อยู่ดี
คนยางมาตะวัด ที่มันต้องเป็นบอกพี่บอกเขาจอดมันยังแมนก็พูดเนี่ย
บอกเอาไว้จักปีจักเดือนละเด้อ
มีปองเขาอยู่นี่ เนี่ยตรงรอบพอดีกับน้องวัดหนองแวงเราเนี่ย เอาประตูนี่เขาบ่เปิดเขาเปิดอยู่ นี่วัดเจดีย์เก้าชั้นนี่ฝั่งฝั่งเนี้ยฝั่งทั้งทั้งที่เข้ามาเมื่อกี้นี่
หาหม้องจอดเอาจอด จอดแทนอัน นี้ก็ได้แทนรถเก๋งคันนี้
ที่ปิ้งเลาะนี่ถือว่าดี
เออก็สิพาไปดีดไปเดือดนี่ละ
เจ้ายางยางมา
พาไปนั่งถ่ายคลิปไหม ในวัดที่เข้ามาเมื่อกี้เนี่ย
แคบบ่พอคันบ่ไปพุ่นแคบบ่
น้องแวงน้องแวง
รู้สึกสิแคบ
แคบ นี่แหละครับเขาออกมาเมื่อกี้ก็ออกมานี่ละ อืม ครบรอบบึงแล้วก็สิลงทนตัวบัดนี้
สินั่งในรถก็นั่งเถอะตัว
สินั่งในรถอยู่นี่บ่คันบ่ลงน้ำ
อืม แล้วแต่สะดวกเนาะ
อ้าวครับพี่น้องครับ
คันมาฮอดแล้ว
รอบบึงเรียบร้อยครับ มาแต่ไสคุณพ่อนี่
มาจากนครสวรรค์ครับต้องไหวครับ
นครสวรรค์ ห่วยคือหูจักอีพอเรา
เห็น
เขาก็เบิ่งใน YouTube
ในยูทูบ
ที่อยากฟังเราเรียนพินสดๆบ่
ฮะ
อยากฟังเราเรียนสดๆบ่
เมื่อแรงกันบ่
นี่ผมสิไปถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวนี้
อ
เออ๋
อ
นี่นี่นี่สิไปถ่ายอยู่นี่
คุณพ่อผมก็เห็นคุณพ่อนั่งอยู่อยู่ในเกมผมโอ้
ที่ นี่ที่เราไปถ่ายอยู่นี่นะครับนี่ดูนี่
ครับโอ้
เราดีได้กินตลาดตลอด
หาอยากฟัง อยากฟังสดสด
คือจำได้
ก็จำได้ตอนนั้น
ได้
หาอยากฟังสดสด
ออกโทรศัพท์
ในโทรศัพท์
อันนี้เป็นผู้ชาย
นะครับ
บุญมากเขาวง
โอ้นะครับบุญนี่แหละครับบุญมากเขาวง พี่น้องจากนครสวรรค์มาพอโตเป็นเป็นพะนะ โตเป็นมาเนี่ย
บ่
บ่เน่ามันวะ
นครสวรรค์ครับโอ้เป็น
เรายัง ขึ้นชั้นเก้ามาแล้วได้เลยพาขี่รถอ้อมบึง
โอ้ดีใจหลายคุณพ่อ
อืมครับเอฟ
อีพอเป่าหัวให้ได้อีพอ
ซี
ครับอยู่ดีมีแห้งเด้อ
เป่าหัวให้ได้
โอ้ เอฟ ซี พอแล้ว
ครับอยู่ดีสำบายเด้อครับเด้
มาไหมมาไหมมาไหมมาขอพรไหมนู่น
อ
เอฟ ซี เฮาเนี่ย
ครับโอ้ผม
อ๋อ
วันที่หนึ่งสิไปหาอีพอ
ยินครับ
ครับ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 
เที่ยกับไปเห็นเห็นอยู่
เราอยู่ไสก่อน อยู่ไสก่อนนี่
นครพนม
อยู่ขอนแก่นนี่ล่ะซุมื้อนี่
อยู่กาฬสินธุ์ครับ
ไปจำไปเห็นเรายูทูบ
สินเขาวง
ว่าสั่นพะไงวะ
ครับ YouTube ช่องครูน้อยนี่ล่ะ
ครับ
น้อย
อืม นั่นนั่นบัดนี้ก็สิได้ออก YouTube ครูน้อยเด้นี่
ยังก่อย
โอ้ขณะนี้สิได้ออก YouTube เด้นี่
อายุเราเท่าใดล่ะจ้ะ
สิบ
เออไปเฮ็ดคลิปบ่ครับ
เจ็ดสิบสี่ปีนี่ครับ
นี่นี่ละ
พาเรามาพักผ่อนนั่นล่ะก็สิมานั่งอยู่นี่ไปนั่งนำกันก็ได้
ได้เรียน
มันมาแตะพุ่นบ่ทันได้แวะหลาน
ได้เรียนพิษกูกับอีจิ๊บหน่อยบ่
ที่
บ่ทันได้ไปแวะ
ค่ะ
อะไรก็ว่า
ฮอดหลาน
จิ๊บหน่อยไหม
คลิปน้อย
เออจิ๊บหน่อยร้อยเอ็ดพนมไพรอะล่ะ
อ่าครับพนมไพรอืม
มันก็เรียนดีเด้น่ะ
เออ
อืม
พ่อใหญ่นี่เราเบิ่งแล้วจำได้
ครับ
ตอนนั้นก็
อ่าแนมเห็นจำได้บ่นะ
สิ สิขึ้นไปทั้งเจดีย์บอกคือจังไหน
ขึ้นมาแล้ว
ไปแล้วสิไปบ่สิไปบ้านน้องเนี่ย
สิกลับสิบัด
น้องกุมารอยู่ศาลนี่ซะเด้
มาบ่ทันได้ฮอด ทันได้ฮอดบ้าน
ที่
กันมาแต่เช้าบ่ทันได้
มานั่งเศร้ามีแห้งไปฟังพินเราจังหน่อยก็ได้
ไป
ไปวะ
ไปที่ไปจะเข้า
แม่นครับ
ไป
เอาเอาเอาบ่เป็นหยังครับจังเบิ่งใน YouTube เอาเด้อ
เดี๋ยวถามข้าวแน่แรงบ่
อันแม่แรงก็ดี
ทั้งพุ่นแรงแรง
คือกันเบิดนั่นแหละครับบ่ต่างกันดอก
ขี่รถมาตายเป็นเดือนเป็นเดือนอยู่
เออเอาไปพาเราเข้าไปทั้งพุ่นถ่าเดี๋ยวผมเอาของไปถ่า
ไปเอาของไปลงบ้านกันเด้อ
โอ้ตัวตัวจริงแล้ว
ครับ
มาบ้านน้องนี่ล่ะของ
บุญมาละตมหานี่
ครับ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 อ่าโอเคครับพี่น้องป้องไปครับ
ตากแดดเดี๋ยวมันสิสุกใหม่เบิด บ๊ายบายเดี๋ยวเปิดเบิ่งพอกัน
พ่อกันน้ำนี่ก็ดีใจแล้ว
บุญหลายเดี๋ยวพ่อกันเถอะนะพ่อใหญ่
พี่น้องเอฟ ซี